คนออกแบบตารางก็ยังจำบ่ได้เนาะ
เอานั้นมาพักกล้องไปหรือเราอะไรกูชิงไงจะพูดอะไรกูชิงเราไง ไม่ใช่พอนมาเด้ออะไรตอนนี้3-4 คู่
ไอ้เสียบสายชาติ
มันพอนไง แล้วรู้อยู่ว่าเสียบมันนะมันพอนเดี๋ยวมันพอน
ทีมรวมครูหนองเรือ ทีมรวมครูหนองเรือด้วย รวมครูหนองเรือ
ไปมาเฮ็ดดู
อ่ำนี้ทีมอ่ำทีมรวมครูหนองเรือกับคนรักหงษ์ คนรักหงษ์เซนขอคนในเขาเด้อ
หงใดหงท้องเสีย
ไม่ใช่ขอควายโลกเขาเอา
เอาแต่เอาคนบอก
เอาขอคนเอาว่าขอควายคือควายคนขอคนคือคนนะ วันวาเลยเปลี่ยนตารางเนาะ
นี่แหละเมื่อเอิ้นได้ไปเจบัตร
ไอ้เพียงอะไรก็
ทีมแรกทีมรวมครูหนองเรือ
เอาไปให้เขาผมเสียมัน
แดดไปแห้งผม
เสียของนี่เลยอ่ะ
แต่ลิเวอร์พูลวันนี้โอเคเราเหมือนกัน
เสียไม่ได้เสียเก่าคนหรอก เมื่อได้ไปจนหอดดอนมุ้งเนาะ ลืมบอกว่าใช้เสียเลี้ยงแน่นั่นว่า
อะไรเป็น
บริเตรียมแล้ว
พี่โลโก้ใส่อะไรไปเนี่ย
บ่เซโลโก้ไอ้ทีมครับอะซ้อนเลย
แต่สุดละ มันเมาหรือ อย่าล้างน้องกับเราสองคน
ว่าจะมาเอา
ผู้ใด
ที่สามรวมไอ้หน่าไว้น้ำผมไปดู
ผู้ใดก่อน
ที่สามรวม แล้วเขาเข้าใจว่าเราพร้อมกัน
อันนี้มา
เขานั่งทาเบิ้ง
เว้ยหาข้อคนผิด
อันนี้มารวมกันมา คนละหงมีกลุ่มของเขา แพ้
ไอ้หัวหลังนี่กันพนันทีแล้วเราดึงดีอย่าง
ทุกคนนั่งเนี่ย
ประชาสัมพันธ์นะครับบ้านคุณอ้นกับเดนิกนะครับเชิญเลยครับหน้ากองบริการครับรับรางวัลลำดับ3ร่วมครับ เชิญเลยนะครับ เสี่ยมิกนะครับแล้วก็ทีมงานเดนิกนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับนี่เป็นคู่ VIP ครับบอลการกุศลอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นการพบกันระหว่าง คณะคุณครูโดนบอลนะครับ เจอกับ
นี่แล้ว ขนาดก้อยไปหลัง
เจ้า
ผู้ใดจริงๆ บอกของมึงจังไหนเพลงมันผ่อนเราไง
หานะ
ปกติยังสิ
ที่เปิด
คณะครูโรงเรียน คณะครูนนทันนะครับเจอกับทีมงานคนรักหงส์แดง ผู้ใดแฟนลิเวอร์พูลเชียร์เราเด้อ
ไปเรื่อยๆนะแต่ห้องเชียร์จะอยู่นี่เพราะต้องไปห้อง ไป ห้องแต่ ทางน้ำแข็งมันนี่ก็บอกไป ทางน้ำแข็ง
ไอ้นี่เสียดี
ทางน้ำแข็งจัง
เบอร์ยิ่งห่างลงไป มันผมเคยเจอเรา เคยเจอเราลงคู่อยู่
ตะกี้เรามาเตะที่ไหนวะ
เบอร์ยิ่งห่างอยู่กลาง เอาเพิ่งเอาเลยดิ
ประเดี๋ยวตับอะไร
เพิ่นบอกปล่อยถูปล่อยถูอย่างนี้เลย เอานั่นละ เร็วดีเร็วดี
เรียบเรียบตอนเสียมาตี เสียมาเสียมาตี เสียมาตี การตีกว่า การตีกว่า ใช่เนี่ยน้ำแข็งเกี่ยวเลย
มาที่สนามครับบอล VIP ครับบอลกลางสุดครับไปคนรักหงตีบอลมาแล้วครับซ้ายมาว่าจะไม่ได้ควบมา ทีม VIP ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมครับสำหรับทีมรักหงนี่ โว้ยคุณมาเปลี่ยนน้ำเจอแล้วเนาะ โอ้คณะครูนนทันบอกว่าถ้าจบแมตช์แล้วเปลี่ยนเสื้อได้ไหมนะ โยกบอลมาจะมาที่เจ็ดมาเลย29มา22กันเลย เป็นลูกเตะมุม
นี่อยู่แล้วเลย ไม่ใช่เกี่ยวกับหมูตัวนี้ ไม่ใช่ใส่เกี่ยว
อีบอลมาจะมานี้บอลอยู่นี่ คณะครูนนทันมาไงควบมาดึงหลอกมาหมายเลข10ตีบอลมาไม่ผ่านผู้เล่นของ คนรักหงครับหมายเลข22หมายเลข2จะแก้เพจได้หรือเปล่าแม่มันแคบเกินไปนะครับเป็นลูกตุ้มของคนรักหงนะ ตีบอลมาจังหวะนี้หมายเลข9หมายเลข9คารากู โดนพัดขันไปมาจังหวะนี้เข้ามือพุทธสาประตู อีเล็กซอนมาตีบอลมาว่าไงจังหวะนี้มาแล้วกับซ้ายตีบอลมาหมายเลข22โอ้ยซาร่าจับไปอยู่ฮะเป็นการของบอลของคารากูโรดันตีบอลมากับขวาให้หมายเลข10จังหวะนี้สวยครับกินบามาหมายเลข9ยกบอลมายังไม่ผ่านผู้เล่นยังเป็นการของบอลของโรดันโรดันโดนสวนกลับของคนรักหงยังเป็นการของบอลของโรดันหมายเลข11ตีบอลโดนตัดกลางสนามมายังช่วยกันได้ดีบอลที่ประตูหนองกงบอลอยู่ที่เฮียสู้แล้วเป็นแกบอลกับซ้ายยังไม่ผ่านผู้เล่นของคนรักหงว่ายังไงดึงดีเลยเกมบอลอยู่ที่คนรักหงด้านกลับขวายกบอลมา
มานั่งมานั่งมานั่ง มานั่ง
ตัดมาบอลอยู่ที่กลางสนามมายังไงจังหวะนี้ดำชิงมาบอลอยู่ที่ป่าไปส่งมาให้หมายเลข29 29เอาซ้ายเอื้อขันไปมาจังหวะนี้โอ้ยยังช่วยกันได้ดีครับและครู ประกาศนะประชาสัมพันธ์นะทีมเดอะเน็กนะครับ รับรางวัลอันดับ3นะครับขันบอลมารับไอ้หนองเรือรับเอาดิ ประชาสัมพันธ์นะครับเดอะเน็กนะครับ
เอ้ยเราไอ้ที่บ้านของชนะเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องคุ้มไหนพี่พอแล้วผมจัดการเอง บอกแต่เป็นประชาชนเขาก็เริ่มไล่ไหมแบบยกเลิกไล่นั้น เนี่ยบ่ได้เรื่องพี่เขาปั๊บปั๊บ
มาที่สนามครับคาราคู โดนดันมายังไงหมายเลข
เอามานั่ง
12หมายเลข12มายังไงยกบอลมาในสุน่ายังไม่ผ่านผู้เล่นของ คนรักหงหมายเลข29เป็นบอลครับซ้ายแตะมา
เราไปซื้อมากินปะ
ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ
บ้านบอกมานี่เรา
คาราคู โดนดัน
เราไปซื้อมากินไปดูพี่ เดี๋ยวตังค์มันนี่ให้มีอยู่ในบัญชีอยู่ประมาณ200,000
มาคนละกลุ่มหมายเลข5ว่ายังไงเฮ้ยเอื้อโอ้ย
วิ่งหน่อยเบอร์7เบอร์7วิ่งหน่อยเขียว โอ้โคตรซ้ำ
มาที่สนามครับแต่คนละหงตีบอลกับซ้ ยกลับซ้ายแล้วว่ายังไงตีบอลมาให้
ไอ้นั่น
ตัวหมายเลข29ยังไม่มาผู้เล่นของพระครูโนทัน
ไปเบิ่งรีเพย์อยู่ยิงเขาเด้อ
บอลอยู่หมายเลข70 25ไอ้75เดี๋ยว75 75ว่ายังไงตีบอลมาตีบอลมาแล้วก็ดึงตีเลนิดนึงมา75ยกบอลยาวมา เอ้ยแม่
ออกมานะ
หมายเลข6ครับเดโก้คันธลา
ยืนเพื่ออย่าง
เฮ้ยผมมีใบรายชื่อเนาะ
ว่ายืน
เดี๋ยวพากชื่อเราให้
เพื่ออย่างนี้
บอกหมายถึงแบบว่าผมไม่ได้บอก
บอลอยู่ที่
เราส่งตำมา
ครูนนทันครับ บอลแล้วมาตั้งเส้นแท้ได้เราอ่ะ ไปตัวก็ได้ละตั้งเส้นก่อนละ บอลอยู่ที่หมายเลข4ครับ ท่านอาจารย์อะไรไม่รู้นะครับไม่มีใบรายชื่อขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวจ่ายแจส้มตำกินเดี๋ยว
ยกบอลมาจังหวะนี้ หมายเลข18มายังไงตีบอลมาแล้วกับขวายังไม่ผ่านผู้เล่นของรักหงรักหงคนรักหง
เดี๋ยวจ่ายแจส้มตำกินเดี๋ยว
เอาของผมได้บ่
ตีบอลไปศูนย์หน้าแตะบอลสวยครับจังหวะเปิดตั้งแรก
เอาของผมได้บ่
เอาเลยไอ้ก็ละ
ไม่ได้จังหวะนี้ว่ายังไงเป็นการของบอลของพระครู
บ้านเอาไปเอามาแจกอีหลีเดียว
โนดันแล้วก็โนดันหมายเลข16ตีบอลมากับขวายังไม่ผ่านเด็กคนรักหงคนรักหงว่ายังไงจังหวะนี้ดักยิง
เอาไปเอามากูได้กินอีหลีมา
มันพวกกลับดิ
สวยว่ายังไงจังหวะนี้โยกมา
บอกว่าไปซื้อร้านไหนก็ไปขอกองผมร้านนั่นล่ะฮะ
มองดูเพื่อนแล้ว ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข4ครับ
ใช่ลงมอง
ครูโนทันว่ายังไงดีมาไม่ได้
เพื่อน
หมายเลข18หมายเลข16มองดูเพื่อนว่ายังไงจังหวะนี้ยิงไกลเลยครับผู้รักษาประตู
ไปต้อง
ออกบอลมาแล้วกับขวาให้อานูแล้วก็ว่ายังไงจังหวะนี้มองดูเพื่อนตีบอลมาให้ สมุไรมาแล้วกับขวาให้อานูโอ้ยยิงลูกนี้โอ้ย
เอาภาษา
คุณได้ไปคอมัน
มีจานบ่ มีจานบ่ไอ้ อ่ะถามบางล่างอยู่ว่ามีจานบ่ไอ้
บอลอยู่ที่หมายเลข11มานั่นนี่ยังไม่ผ่านคนละขวาโดนจากกลางสนามหมายเลข10ตวัดมายังไม่ผ่านยังเป็นการของบอลของโอ้โหยกลูกนี้ครับแม่จังหวะนี้ ยกไปศูนย์หน้าหมายเลข18วิ่งแล้วชนะทิพย์สงกระสินโอ้ย
ตัวท้ายมา
โอ้ ยเตะบ่เข้าเตะให้เองเตะให้เอง
ไม่ได้ขนาดคนเนี่ย แต่คนที่พี่ของสุดยอดอยู่แล้ว ยัง
แต่ว่าช่วงฮ้อนๆไหนไง
เอาซ้ายเฮ้ยหมายเลข6โอ้ยแก้ตัวเองโอ้ยตอนก็ได้สองเห็นอยู่
คนก็ทันมาเลย
ย่านมูถึงย่านมูลาเนี่ยเมื่อกี้แหมแกพลาดครับจังหวะเมื่อกี้ครับแหม แกแก้ตัวเองครับหมายเลข6ครับแหม หมายเลข6ครับ ของคนรักหงส์ครับ ใครที่เชียร์ลิเวอร์พูลนี่ต้องเชียร์เสื้อสีแดงนะครับ เอาละบอลอยู่ที่ท่านอาจารย์
เนี่ยเว้ยไอ้ อาจารย์ นั้นอาจารย์มา
ร้านที่ว่าซื้อไหน
อาจารย์มา ซอยแกะมากิน
ร้านไม่จาน
ที่ร้านไหน
เป็นลูกเตะฟรีคิกครับของคณะครูโนนจันทร์ครับ
ไปหาเบียร์
ท่านผอจากหนองนาคำนะครับว่ายังไงปั่นโค้งลูกนี้โอ้ยยังอยู่ เป็นการของบอลของคณะครูโนนจันทร์หมายเลข16ไปยังไงตีบอลมากับเฮ้ยหมายเลข9ตะวันที่ขวาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูอิเล็กซอนไปยังไงกับบอลมือเพื่อนโยนยาวไปกระโป ว่ายังไงจังหวะนี้ โอ้ยเกือบไม่ถึงไอ้หำเลยมั้งอ่ะโอ้ย หมายเลข18หมายท่านพอ สิงห์มายังไม่ผ่านผู้เล่นของ คนละของเข้าขวา ตัดแบกมาสวยจังหวะนี้เข้าซ้ายเข้าซ้าย โอ้ใจผิด ยกบอลมาครับครูหมายเลข10ไปยังไงจังหวะนี้เปลี่ยนมาครับ